ฉันรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเรียนพิเศษมากเลย ในวันนั้นแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงปิดเทอม แต่ฉันก็ยังคงต้องออกมาเรียนพิเศษเหมือนเดิม ในวันนั้นกว่าจะเลิกเรียนพิเศษเสร็จ ก็เวลาประมาณช่วงค่ำแล้วด้วย ด้วยความเหนื่อยล้านั้น มันทำให้ฉันเดินไปเรื่อยๆ ก่อนที่ฉันจะมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่พบว่า ผู้คนรอบๆตัวของฉันนั้นที่เดินออกมาจากสถานที่เรียนพิเศษด้วยกัน ได้หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงฉันอยู่คนเดียวที่เดินอยู่บนถนน มันช่างน่าแปลกจริงๆ ที่ตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาหัวค่ำอยู่แท้ๆ ผู้คนหายไปไหนกันหมดนะ ถึงได้เงียบเชียบขนาดนี้ โค แล้วในตอนนั้นเองเสียงท้องของฉันมันก็ร้องดังขึ้นมา แล้วฉันก็พบว่าบริเวณด้านหน้าของฉันนั้นมีร้านขายข้าวแกงรถเข็นอยู่พอดี ฉันจึงเดินเข้าไปดูในทันที เพราะตอนนี้รู้สึกหิวมากจนแทบจะไม่มีแรงเดินต่อไปอีกแล้ว ร้านที่ว่านั้นเป็นร้านขายข้าวแกง เป็นร้านรถเข็นเล็กๆ มีคุณป้าคนหนึ่งที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ท่าทางเป็นมิตร คุณป้าคนขายบอกกับฉันว่า ข้าวแกงแบบราดข้าวของแกจานละสามสิบบาท เลือกกับได้หนึ่งอย่าง ถ้าจะเอาสองอย่างราคาสามสิบห้าบาท เพิ่มไข่ดาวฟองละหกบาท ฉันก็เลยกะว่าจะสั่งข้าวกินก่อน แต่พอมองดูอาหารในถาดนั้นก็พบว่ามันมีอาหารเหลือเพียงแค่ไม่กี่อย่าง แต่มันก็ดูน่ากินดี ฉันเลยเลือกเอาอย่างหนึ่งเป็นข้าวกับพะแนงหมู แล้วก็เพิ่มไข่ดาวไปด้วยสักฟองหนึ่ง ฉันไปนั่งรออาหารก่อนที่อาหารจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะ คุณป้าคนขายเธอก็ได้อธิบายกฏในการกินอาหารตามสั่งของร้านเธอให้กับฉันฟัง ทำเอาฉันอึ้งไปเลย ก่อนที่เธอจะกินอาหารตามสั่งของฉัน เธอควรปฏิบัติตามกฎง่ายๆเพียงไม่กี่ข้อต่อไปนี้ที่ฉันบอกให้ครบทุกข้อล่ะ ข้อแรก ร้านนี้ไม่มีน้ำให้ดื่ม และไม่มีน้ำให้บริการทั้งสิ้น ถ้าเธอต้องการกินน้ำ เธอจะต้องอดทนจนกว่าจะกินอาหารในจานหมดเท่านั้น ข้อที่สอง อาหารในจานที่เธอสั่งนั้นมันทำจากเนื้อของหนูที่วิ่งเพ่นพ่านตามท่อน้ำทิ้ง เนื่องจากมันมีปริมาณมาก ฉันเลยนำมาทำเป็นอาหารทิ้งซะ เพื่อลดปริมาณของพวกหนูพวกนั้นลงบ้าง ข้อที่สาม ถ้ากินอาหารไม่หมดจานแล้วก็ ความตายจากพญามัจจุราชจะรอเธออยู่ ดังนั้นกินให้หมดเท่านั้นเธอถึงจะรอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ เมื่อคุณป้าพูดจบก็ยิ้มกว้างอย่างน่ากลัวให้กับฉัน ตอนแรกฉันคิดว่าเรื่องที่เธอพูดอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องล้อเล่น หรือเธอเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่านะ ถึงมาพูดจาอะไรเพ้อเจ้อแบบนี้ แต่ว่าพอฉันลองมองอาหารในจานดูดีๆ ฉันก็พบกับชิ้นส่วนบางอย่างที่มันดูเหมือนกับหัว และชิ้นส่วนหางของหนูจริงๆ มันแทบจะทำให้ฉันรู้สึกอ้วกพุ่ง แต่พอฉันมองไปยังคุณป้าคนขายข้าวราดแกงที่กำลังถือมีดเอาไว้ในมืออย่างน่ากลัวอยู่นั้น ฉันก็เริ่มรับรู้ได้ถึงสถานการณ์บางอย่างที่มันดูไม่ปกติเอาซะเลยในเวลานี้ สิ่งที่ฉันทำคือนั่งทำใจก่อนที่จะเริ่มตักอาหารในจานขึ้นมากินอย่างไม่มีทางเลือก เพราะฉันยังไม่อยากตายในตอนนี้หรอกนะ แต่พอฉันฝืนกินอาหารไปได้เพียงแค่คำเดียว ฉันก็แทบจะอ้วกแตกออกมาซะให้ได้ เพราะรสชาติอาหารนั้นมันช่างเหม็นคาว ชวนอ้วก บวกกับรสชาติอาหารที่เผ็ดนำแบบคลื่นไส้ ทำให้ฉันวิงเวียนศีรษะไปหมด ฉันเข้าใจแล้วว่า ทำไมฉันถึงอยากดื่มน้ำ ฉันมองหาน้ำในร้านนี้ แต่ร้านนี้กลับแกล้งฉัน ไม่มีน้ำให้บริการให้ดื่มซะงั้น แม้กฎของคุณป้าจะมีเพียงไม่กี่ข้อที่ดูจะแสนง่าย แต่มันไม่ได้ง่ายเลย ถ้าคุณต้องมานั่งทนกินอาหารที่เรียกได้ว่ารสชาติอาจจะแย่ที่สุดในโลกเช่นนี้แล้วก็ ฉันแทบไม่อยากที่จะกินมันต่อไปด้วยซ้ำ แต่พอทุกครั้งที่ฉันมองไปยังคุณป้าคนขายนั้น เธอก็เอาแต่ยิ้มให้ฉันอย่างน่ากลัว มันช่างชวนขนลุกจริงๆ ฉันพยายามฝืนกินอาหารในจานต่อ โดยไม่คิดว่ามันทำมาจากเนื้อของหนูอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกผะอืดผะอมและอยากจะอ้วกซะให้ได้ ก่อนที่สักพัก ฉันจะเคี้ยวไปโดนบางอย่างที่มันแข็งๆ พอฉันคายมันลงบนโต๊ะ ฉันก็พบว่ามันคือเศษของเล็บที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่ ฉันคิดว่าบางทีอาจจะเป็นเศษของเล็บเท้า ฉันรู้สึกขยะแขยงอาหารตรงหน้าเป็นอย่างมาก แทบจะไม่อยากกินต่อไปแล้วด้วยซ้ำ ฉันได้แต่นั่งนิ่งสักพัก พอรู้สึกผะอืดผะอมเต็มที ฉันจึงนั่งพัก อยู่สักพักใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ ก่อนที่ฉันจะบอกกับตัวเองว่า ให้สู้สิวะหญิง แกจะยอมแพ้ไม่ได้ ไหนๆก็กินมาจนขนาดนี้แล้ว ฉันพยายามกั้นหายใจและพยายามกินอาหารในจานต่อจนหมดเกลี้ยง ก่อนที่คุณป้าคนขายเธอจะเดินมาตรวจงานดู ว่าฉันกินอาหารในจานหมดเกลี้ยงจริงหรือไม่ เธอทานอาหารในจานหมดแล้ว เก่งมากเลยนะแม่หนู เพราะฉะนั้นฉันมีรางวัลจะให้เธอ ถ้าเธอดื่มน้ำในแก้วนี้หมดแล้วแล้วก็ สามารถออกจากร้านของฉันไปได้เลย โดยไม่ต้องจ่ายเงินแม้สักบาทเดียว ฉันจ้องมองน้ำประหลาดในแก้ว ที่เต็มไปด้วยเศษซากของความน่าสะอิดสะเอียนสีเขียวตรงหน้า ก่อนที่จะอยากร้องไห้ออกมา นี่มันเหมือนกลั่นแกล้งกันชัดๆ ฉันอุตส่าห์กินอาหารหมดแล้วนะ ด้วยความยากลำบาก แล้วนี่ยังจะให้ฉันดื่มน้ำน่าสะอิดสะเอียนที่เต็มไปด้วยอะไรอีกก็ไม่รู้น่ะหรอ ฉันนั่งจ้องมองน้ำในแก้วที่อุดมไปด้วยสิ่งที่น่าขยะแขยงและชวนอ้วกสักพัก ก่อนที่จะค่อยๆตัดสินใจดื่มมันทีละนิด รสชาติมันช่างขมคอ เหม็นเหมือนกลิ่นขี้เต่าเปียกและอับชื้น ชวนอ้วกมาก ก่อนที่ในที่สุด ฉันจะเก่งพอที่จะดื่มมันจนหมดรวดเดียวทันที และรีบลุกขึ้นออกมาจากร้านนั้นช้าๆ และฉันก็เดินออกจากร้านข้าวแกงอย่างสงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่พอฉันเดินไปได้สักพัก ฉันก็ต้องหยุดเดิน และล้มลงอ้วกเอาสิ่งน่าขยะแขยงที่กินไปทั้งหมดออกมาในทันที เพราะมันทนไม่ไหวแล้ว ฉันโชคดีนะที่กินมันเข้าไปแล้วไม่ท้องร่วงจนเสียชีวิตน่ะ วันนี้ช่างเป็นวันที่โชคร้ายของฉันเสียจริงๆเลย ที่ต้องมาพบเจออะไรแบบนี้ นอกจากต้องไปเรียนพิเศษจนเหนื่อยแล้ว ยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีก แต่ก็น่าแปลกนะ ที่หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่เคยที่จะพบเจอร้านขายข้าวราดแกงรถเข็นริมทางร้านนั้นอีกเลย น่าแปลกมาก ที่วันนั้น ฉันกลับไปเจอร้านนั้นโดยบังเอิญและตัดสินใจผิด ที่เข้าไปกินมัน ซึ่งถือว่าเป็นความผิดพลาดร้ายแรงสำหรับฉันเลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นพวกคุณล่ะคะ ถ้าพวกคุณต้องกินอาหารที่น่าสะอิดสะเอียน และน้ำดื่มอะไรก็ไม่รู้แบบฉัน พวกคุณจะสามารถฝืนกินมันได้จนหมดหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม และคอมเมนต์ และกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไม่ไปเจอร้านอาหารแย่ๆแบบเจ้าของเรื่อง